ตัวแดงนี่เปไม่มีตัวแดงเปไม่นะโน่นนี่เปไม่นะ นี่เดี๋ยวหน้าจอนี่ตัวแดงนะเดี๋ยวหน้าจอนี่ตัวแดง ตัวแดงในกล้องนะว่าอีกโลอันนะตัวแดงในกล้องนะว่าอีกโลอันนะ ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะ ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะ ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะ กรรมการสร้างปล่อยหัวนะกรรมการสร้างปล่อยหัวนะ ต่อว่าต่อก็ได้เสียตุกรณีนะต่อว่าต่อก็ได้เสียตุกรณีนะ ต่อว่าต่อก็ได้เสียตุกรณีนะสมาชิกนะ ต่อว่าต่อก็ได้เสียตุกรณีนะ ไอแดงอัดไอแดงกอดไอแดงจุก ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงราคาอยู่แดงไอแดงก้ม อะไรฮะอีจับกบลือ อีไปจับกบลือ แลกกันของใครพี่เปล่า แลกกันมาของใคร แลกกันมาของใคร พี่เบ้งมาเร็ว ลงอยู่เร็ว ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะ ราคาดันลงนะเล่ตัวแดงหยิกจนนะตัวแดงเก็บนะตัวแดงเก็บนะ ราคาดันลงเลยนะราคาดันลงราคาดันลงนะ ตัวแดงหยิกจนตะกินนะตัวแดงหยิกจนตะกินนะตัวดำจนแหน่งนะ ไอ้ดำเต็มเข้ามา ไอ้แดงคุ้ม ไอ้ดำเต็ม ไอ้ดำเต็มเข้ามา เบอร์ดำเลยนะเบอร์ดำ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  แล้วนั่นเคยแล้วพอปีบ้าวันนั้น ไอ้แดงเดินหยิกรุ่นไปแดงรุ่นไปแดงรุ่นไป เล่ตัวแดงก้ม ราคามาดำเลยนะมิงราคามาดำเลยนะ ราคาก้ามมาดำเลยนะราคาก้ามมาดำนะเล่ตัวแดงหยิกรุ่นเสียตาตะกินนะเมียเล่ตัวแดงไปลงเลี่ยมตัวดำนะ ไอ้ดำจุกมาเล่ตัวแดงไปลงเลี่ยมตัวดำนะดำมาจริงนะ ตัวแดงมันหยิกรุ่นนะมีตัวแดงมันไปหยิกรุ่นนะนะราคาเลยไปดับเลยราคาไอ้แดงกอด ไอ้แดงกอดไอ้แดงจุกตัวแดงก็กุมก็บานนะแต่แดงก็กุมก็บานนะ ไอ้ดำต่อไอ้ดำเรียกว่าไอ้ดำอีต่อไอ้แดงเรียกว่าบวชโรงลาว ราคาพลิกมาดำต่อแล้วนะดำต่อแล้วนะตัวดำนี่ดุกดังส่งไปได้นะลอยดุก ดำต่อนะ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 ดำต่อ ราคาอยู่ตัวดำนะราคาอยู่ตัวดำสมาชิก ตัวดำอยู่กว่านะดำอยู่กว่าแดงอยู่ซ้ายดำอยู่กว่าแดงอยู่ซ้าย ดำอยู่กว่าแดงอยู่ซ้ายนะ วันนี้ทีนี้มีกูสิบลูกกันนะทีนี้มีกูสิบลูกกันนะ ปลายเก้าตัวแดงกลางกว่ากาบจิกนะปลายเก้าตัวแดงกลางกว่ากาบจิกไอแดงกอดไอแดงปลักไอแดงปลักไอแดงก้ม ไอแดงกอดไปเบอร์แดงละไม้ลากาดันล่องลากาดันล่องลากาดันล่องปลายเก้าตัวแดงกลางกว่าจี้ก้านนะปลายเก้าตัวแดงกลางกว่าจี้ก้านนะ ปลายเก้ากลางกว่าตัวแดงจี้ก้านสมาชิก ไอแดงจุก ไอแดงจุกไป ไอแดงจุกไอแดงจุกไอดำกาตัดไป เบอร์ดำนั่นขึ้นมาเบอร์ดำลาวลากาขึ้นมาเบอร์ดำลาวลากาขึ้นมาเบอร์ดำลาว ลากาขึ้นมาเบอร์ดำลาว วันนี้ไก่ชนมีสองสนามนะวันนี้ไก่ชนมีสองสนามนะ วันนี้ไก่ชนมีสองสนามนะมีสนามตะลิงามกอสมุยกับสนามบ้านคลองน้อยนะไก่ชน เบอร์ดำเบอร์แดงลาเบอร์ดำเบอร์แดงเบอร์แดงมั่งลาวไอแดงกอดเฮ้ยเฮ้ยไอแดงกอดแดงต่อ แดงต่อลาวแดงต่อลาวตัวดำนุ่งดิ้งจังนะตัวดำนุ่งดิ้งจังนะไอดำแตง ไอดำแตงเข้ามา ไอแดงกอดไว้ลาวด้วยไอแดงก้ม ไอ้ดำอัดเข้ามาไอ้ดำลุ่นเข้ามา เบอร์แดงนะเบอร์แดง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  เบอร์แดงแล้วนะ ลากามาเบอร์แดงแล้วนะลากามาเบอร์แดงแล้วนะ เบอร์ดำแล้วนะเบอร์ดำแล้ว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 ดำอยู่ขวาแดงอยู่ซ้ายนะดำอยู่ขวาแดงอยู่ซ้ายนะตัวแดงเปไหมนะตัวแดงเปไหมนะ ตัวแดงเปไหมนะ ลากามาดำแล้วนะลากามาดำแล้วนะลากามาดำแล้วนะ ไอแดงติ้มไอดำกระแตงตาเหล็กติ้มปันนี้ตัวดำไม่กลัวนะตาเหล็กติ้มปันนี้ตัวดำไม่กลัวนะ เบอร์แดงแล้วเบอร์แดงแล้วเบอร์แดงแล้ว เบอร์แดงนะเบอร์แดงนะ ปลายก็ตัวแดงกลางกว่าจิกนะปลายก็ตัวแดงกลางกว่าจิกนะแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะ สวัสดีมิงสามร้อยเก้าสิบเอ็ดคนด้วยสวัสดีมิงสามร้อยเก้าสิบเอ็ดคนด้วยนะ ไอ้ดำติ้มก็มาไอ้แดงจีบไหลย้อนเข้าไป ไอ้แดงก้มไอ้ดำยกมาไอ้ดำมีต่อไอ้แดงเวียงแล้วไปกวาดเลี้ยวตัวแดงจอมนะถ้ากวาดเลี้ยวกันตัวแดงจอมเบอร์ดำลาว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  เบอร์ดำลาวนะเบอร์ดำลาวเบอร์ดำลาว เบอร์ดำลาวนะเบอร์ดำลาวนะ วัน วันนี้สามวันแล้วกับเราตามหาสปอนเซอร์น้ำกระต้มกันอยู่สามวันแล้วที่เราตามหาสปอนเซอร์น้ำกระต้มกันอยู่ ไอแดงแควน เบอร์แดงหลาเบอร์แดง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 ไอแดงนี่กระจุนไม่ต้มเปไหมเลยมาจิก ไอแดงนี่กระจุนไม่ต้มเปไหมเลยมาจิก ลากามาแดงแล้วนะลากามาแดงแล้วนะ ราคามาตัวแดงแล้วนะสมาชิกนะ ไอ้ดำเต็มไอ้ดำแตง ไอ้แดงก็เต็มเข้าไปไอ้แดงเต็มเข้าไปดำก็เต็มเข้ามาแทงอันนี้ระบาดยิก แทงอันนี้ระบาดยิก แดงต่อนะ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  ไอ้ดำว่าปลือ มันเป้มาปลือไว้แดงนี้ เป้มาปลือไว้แดงนี้งงยัง หน้าปากตัวแดงมีเปลนะหน้าปากตัวแดงมีเปลนะหน้าปากตัวแดงมีเปลนะมันเป้มาปลือไว้แดงนี้ แดงอยู่กว่านะ แดงอยู่กว่าดำอยู่ซ้ายนะแดงอยู่กว่าดำอยู่ซ้ายนะ ตัวดำอบหน่อยมากนะ แดงต่อแล้วนะแดงต่อแล้วนะแดงต่อแล้วนะนะครับตัวดำนี่เลยอยู่ป้อมป้อมนะกิดนะหัวจนนะตัวดำป้อมป้อมนะกิดนะมาจิกหัวจน นะครับ สภาพร่างกายสำคัญไหมหัวจนนี่สภาพร่างกายสำคัญนะจนนะนั่นนะมาจิกนะสภาพร่างกายสำคัญนะมาจิก ไก่เก่งแรงว่าไก่หนาเลยนี่หัวนี้ ไอ้ดำเต็มเข้ามาไอ้แดงก็แตงเข้าไป ลากาเบียดอยู่แดงนะลากาเบียดอยู่แดงลากาเบียดอยู่แดงนะไอ้ดำเต็มเข้ามา ไอ้แดงว่าเบลอไอ้แดงปลักไอ้แดงรุ่นเข้าไปไอ้แดงกอดไอ้ดำรุ่นรับวัดรง ลากาดันล่องลาวลากาดันล่องมาลาวลากาดันล่องมาลาวนาอ้วตัวแดงมีเปลนะนาอ้วตัวแดงมีเปลนะ นาอ้วตัวแดงมีเปลนะ ราคาขึ้นเบอร์แดงแล้วนะราคาขึ้นเบอร์แดงแล้วราคาขึ้นเบอร์แดงแล้วนะ ไอ้แดงแควน ไอ้แดงแตงก็ไปนะไปไอ้ดำก็เต็มเข้ามา ไอ้แดงก็ลาวไอ้แดงก็ลาว แดงต่อลาวดุ้งนิ่งจังไอ้ดำนี่บ่โต้คอดมาจิกตัวดำนี่ดุ้งนิ่งจังบ่โต้คอด ดุ้งนิ่งจังไอ้ดำนี่บ่โต้คอดไอ้แดงก็เลยไอ้แดงกาดจับจังนี่เนี่ยไอ้แดงกาดจับก็เรียวจัง ราคาเบียดอยู่แดงราคาเบียดอยู่แดงราคาเบียดอยู่แดง สวัสดีครับพี่โชคดีโมติกะสวัสดีครับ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  ไอ้แดงกอด ตัวแดงจะจุดโทษได้ไหม ตัวแดงจะจุดโทษได้ไหมตัวแดงนี่คือด้วยน้ำคุณพ้นสยามนะสมาชิกนะระหว่างดวงดีส่วนตัวดำดุกดังงามต้องไปแล้วนะวัดโรงลาว โอ้ยโอ้ยไอ้ดำอันละมาเบอร์ดำลาวเบอร์ดำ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  เบอร์ดำลาวเบอร์ดำลาว กาลังตัวแดงตาเล่ตำตายองนะตัวแดงตำตานองย้อนนะตัวแดงตำตานองย้อนนะ ดำต่อลาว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  พลิกกันไล่รอบแล้วนะกูนี่พลิกกันไล่รอบแล้วนะ กูนี่พลิกกันไล่รอบแล้วนะ โอ้นี่พลิกกันไล่รอบเลยนะ ลากาเลยไปดำเลยลากาเลยไปดำเลยลากาเลยไปดำเลย ตัวแดงตัวรองกันตายกลองนะลากาเลยไปดำเลย ตัวแดงเปไหมนะตัวแดงเปไหมนะ ราคาเลยไปดำลานะราคาเลยไปดำลานะ ตัวแดงละบอกมาใจหรือมอบเหนื่อยมานะตัวแดงละบอกมาใจหรือมาใจหรือมาใจเร่งนะตัวแดงหรือมาใจหรือว่าใจเร่งนะ ตัวแดงอันเดียวได้เลยก้าล่างตำตานองย้อนนะตัวแดงกันก้าล่างตำตานองย้อนนะ กูนี่นะก็อยากไปลั่งกันเล่นแต่มาจิก กูนี่ถ้ายุดไปลั่งกันไม่ต้องตาโม่เลยแต่มาจิกเลิกตุกอลานี่นะครับตากูนี่ตากลุ่มตัวนี้แต่จากไปลั่งก็คือเลิกตุกอลานี่เลยแต่มาจิก ลากาเลยไปดำต่อลึกนะลากาเลยไปดำแล้วนะ นะครับ กูนี่เป็นโกเตตั้มในแบบโปรแกรมนะครับเป็นโกเตต้องในบอลนะ ไอเดนอยากติ้มไปไอดำติ้มมาไอดำแตก ไอ้ดำติ้มกาวเลียมว่านะมีนะหัวจนนะ หัวจนตัวดำติ้มกาวเลียมว่านะเดี๋ยวมาจริงนะ หัวจนเนี่ยตัวดำติ้มกาวเลียมว่านะหัวจน นาอ้วตัวแดงเปลือไม่เลยนะลากาดันล่องมาลาวสมาชิก ลากาดันล่องมาลาวสมาชิกพลิกอะไรลบจังเร็วนะวันนี้พลิกอะไรลบจังเร็วนะ หัวนี้พลิกอะไรลบจังเร็วนะ หัวนี้พลิกอะไรลบเลยนะ ราคาอยู่ดำทุกดางามต้องไปนะนะหรือไอ้บังดุกนะราคาอยู่ดำบังดุกนะ ราคาอยู่ดำบังดุกนะราคาอยู่ดำบังดุก ว้ายว้ายดำขึ้นเบงก้านวลจังอะไรเอ้ยเอ้ย ก้านวลไม่แล้วนะแม่โอ้ลุ่มลุ่มเดี๋ยวมาจิกลุ่ม ไอ้ดำติ้มเข้ามา ไอ้แดงมาเลยไอ้ดำติ้มเข้ามา เฮ้ยแดงเร็วแดงเร็วแดงยอม ลากาได้ไปดำเลยลากาได้ไปดำเลย เล่เลิกเลยนะเรามาจิกตัวแดง เลิกเลยเรามาจิกเลิกปังปน เลิกปนเลยนะมาจิกเลิกเลยเลิกเลยตัวแดงย่อมนะตัวแดงย่อม ตัวแดงย่อมนะตัวแดงย่อม ดำต่อแป้งเลยดำต่อแป้ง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  ดำแป้งเลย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  ดำแป้งเลยนะดำแป้งเลยนะดำแป้ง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  ดำต่อแป้งนะดำต่อแป้งนะดำต่อแป้งดำต่อแป้งดำต่อแป้ง ดำต่อแป้งเลยนะดำต่อแป้งดำต่อแป้งดำต่อแป้ง สิบสามนาทีปั้นนะสิบสามนาทีปั้นนะสิบสามนาทีปั้นนะดำต่อแป้งเลย ตรงกลางโบนั้นลุ่มลึกนะตรงกลางโบนั้นลุ่มลึกนะ ตรงกลางโบนั้นลุ่มลึกไม่ลงไปลงไปจมหัวเข้าเลยนะมันยิงลงไปเตี้ยหัวเข้าเลยนะ ตรงกลางโบนั้นลุ่มลึกนะนะมายิงนะ
เองเองน้ำอยู่ว่า
ไอ้แดงต้อย แดงยอมนะแดงยอมแดงยอมแดงยอม เอาอย่างอย่างโตมาอ้อไอ้แดงอย่างแตงอยู่นะมายิง ไอ้แดงต้อยไอ้ดำติ้มเข้ามาเอาไอ้แดงกอดไปแล้ว วัดรงลาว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  ระวังปีปลักไอเหยียดหัวนั่นระวังปีปลักไอเหยียดหัวนะมาจิกระวังปีปลักไอเหยียดหัวนะมาจิก ไอ้ดำไอ้แดงอย่างติ้มอยู่ไอ้แดงต้อย ไอ้ดำเกี้ยเข้าไป อ่าไปแล้วไปแล้ว แดงวิ่งนะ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  ดำได้มาเดียวนะดำได้มาเดียวนะดำได้มาเดียวนะหัวร่องลาวหัวร่องลาวสมาชิก หัวร่องลาวสมาชิกหัวร่องลาวนะกูนี่หัวร่องลาวสมาชิก เอากำตัวแดงที่เล่นนะกำตัวแดงที่เล่นนะ เอาต่อว่าต่อก็ไม่ต่อว่าต่อก็ไม่ต่อว่าต่อก็ไม่ เอาจะรัวแล้วจะรัวแล้วจะรัวแล้วมา ดำจะนาไปเลยนะดำจะนาไปเลยนะดำจะนาไปเลยสมาชิกดำจะนาไปเลย ดุกดังต้องไปด้านสมาชิก หรือว่าบังดุกนะสมาชิกนะกล้องหมวดยันบ้านไว้หุ่นเป็นไฟจะนาไปเลยนะโน้เออดุกดังงามต้องไปด้านนะหรือว่าบังดุกกล้องหมวดยันกายกู บ้านไว้หุ่นไปจิตอนุพันธ์สามแสนสองหมื่นบาทไปกองจ่ายเวลาไปที่ห้านาทีนะที่ห้านาทีนะ จ่ายเวลาไปที่ห้านาทีนะ